เหนียว ข้าวติดมือ ตอนบักไง พะโล้พะงาน อพาร์ตเมนต์เขาจะมีคนทำงาน กะทิ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า ป๊าด แดดฮ้อนๆ พี่น้อง โอ้ย แดดอะไรจะมาร้อนอย่างนั้นนะ ถืกใจสาวเดือนหลาย สาวเดือนได้อีหยังล่ะพี่น้อง สาวเดือนได้ก้อยเนื้อมะนาวนะจ๊ะ ใส่ตับกับเนื้อ ทำความสะอาดบ้านพี่น้อง โอ้ ข่อยเมื่อย ทำความสะอาดดูดฟุ้งดูดฝุ่นค่ะพี่น้องเอ้ย มาจ้ะ กินก้อยขม ก้อยขม ก้อยมะนาว ต้องฟ้าวจวดฟ้าวจาดเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> เว้าผิดเว้าถูกแบบเนาะ เอ้ย นี่ ลูกโด่งลูกโดดพี่น้องจ๋า มีหอมด้วยนะจ๊ะ หอมได้ไหม ขอหอม เมนูอีหยังล่ะ เมนู มาเป็นพี่น้องจ๋า ขาดไม่ได้ ยาซางแมวเป้า <laughs> เนี่ยมันขาดบ่ได้อีกเลย อุ้ย คุณแมงวัน มาตอมกับข้าวสัน ไปคุณแมงวันจ๋า เฮ้ย อย่ามาวุ่นวาย มาจ้ะ ยาซางแมวเป่า กินก่อนข้าว เพิ่นว่ามันจั่งบ่เป็นซาง มาเด้อจ้ะ จวด ตับ ผักอันเนี้ยสวน มีข้าวเหนียวด้วย ผักแตง เจี๊ยบ ถั่ว ถั่วไปครับ มะเขือ สีลาว ผักกาดหิน ผักกาดหินอ่อน ไปดกเรามา เขือสลัด มาแบบ สภาพเล่นดิน เหนียว ข้าวติดมือ ตอนบักไง พะโล้พะงาน แซ่บ เปลี่ยนมุม อันนี้เป็นต้นกุหลาบค่ะ โค้งดีดี อพาร์ตเมนต์เขาจะมีคนทำงาน กะทิ ต้นอ่อน กรอบ ต้นอ่อนแซ่บๆ คนหลาย คนเริ่มหลายแล้วค่ะ จะมาอันฮอลิเดย์ไหมจ๊ะ ข้างในมันร้อนเนาะ มันตึกหลายๆ ร้อน คนก็ค่อยๆ ทยอยออกมานอกๆ เขาเจ้าก็ซื้อบ้านพักตากอากาศไว้ ผักหอม ก็สวน มันหญ้า ซื้อหอม ซื้อแล้ว มาแล้วจ้ะ ก้อย ก้อยยามเที่ยง ก้อยวัว ผักหลายๆ มีก้อยมันแซ่บ นี่จ้ะ ขอสักหน่อยก่อนนะ ตรงนี้มันข่อย หอมแดง ข้าวคั่ว ถืกแข้วปวด แดดแฮงโพดค่ะ แดดแฮงแล้วมาปลูกผักยามนี้ ต้นผัก เขือเปราะ ฟังเสียงนก สิหลับ ลมเลย ลมแบบเย็นสบายแม่พี่น้อง มันลมร้อนเลยอะ ลมเย็นแบบ แดดแล้วก็ลมแบบ ประมาณ 25 26 องศาค่ะ ความรู้สึก บ่ร้อน บ่หนาว ลมเย็นสบายเลย หลับสบายเลย <laughs> แต่ว่า แดดดีขนาด ก้อยเอาเจาะค่ะ ก้อยเพราะเจ้าของกินเบิด กินดูแม่นหยังจ้ะ มักกินดิบกินดอย คำใหญ่ สุดยอด กัดหนึ่ง แซ่บอยู่ กัดหินอ่อน ไปเก็บนำมา เพราะว่าแบบว่า ขึ้นง่ายๆ ผัก นี่ดัง นี่น้ำตาล วันวาซาบิเนาะ วาซาบิจานนี่ว่า ปก รุ่นย่าข่อยมาค่ะ ข่อยสิไปทำงานพี่น้อง คือบ่ค่อยมีเวลาไปเก็บเห็ดให้เบิ่งหรอกจ้ะ ปีนี้ทำงานประจำนะจ๊ะ เราจะทำงานประจำ อาจจะไม่ได้ทำคลิปเก็บเห็ด คลิปกินอะทำ แต่ก็จะไปเก็บคือเก่าค่ะ เก็บแล้วก็จะกลับบ้านเดือนตุลา เจ้าเห็ดสดเมีย สู่พ่อสู่แม่กิน หลาย ปีนี้กลับตุลาอาจจะได้กินเห็ดสดพ่อแม่ค่อย ทำงานประจำแล้ว มีเงินไปเที่ยวไทยแล้ว ปาดคอด แม่ หิวข้าว ฮ้อน หลายอย่าง หลายอย่างหลายแนวค่ะ คำนี้ไปแล้วพี่น้อง กินยัง บ่เบิดจะไปขั่วไว้ บ่ถิ่ม บ่ต้องห่วงว่าข้อยสิถิ่ม เอาเลยพี่น้องจ๋า สาวเดือนอิ่มแล้วจ้ะ อุ้ย แมงวันหลายๆ จ้ะ อุ้ย มันร้อน อากาศมันร้อนเนาะ แมงวันเริ่มเยอะทุกปีจ้ะ มาอยู่แรกๆ ไม่มีแมงวันเด้จ้ะ พอร้อนมานี่ มาอยู่สิ 6-7 ปีนี่เนาะ แมงวันเยอะมากเลย มันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ อากาศมันร้อนขึ้น ตอนนี้เป็นฤดูผลไม้ที่นี่เนาะ สาวเดือนว่านะ คือบ้านเฮาเนาะ อากาศแบบว่าร้อน แมงวันแมงมี่ก็หลายเนาะ เอาล่ะพี่น้องจ๋า มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางสาวเดือนไทบ้าน สาวเดือนคำตาสวด สาวเดือนชาแนล ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจด้วยจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ